สนับสนุนโดย สิงห์ คอร์ปอเรชั่น นี่คือชายแดนไทยพม่า
ครับแต่ไม่น่าเชื่อว่าไม่มีคนไทยภาคใต้อยู่เลยอ้าว
สวัสดีครับ
อาเก้าสวัสดีครับสวัสดีครับผม
รู้จักกัน
ฮะ
รู้จักกันครับเป็นอาจารย์ผมครับสอนคั่วกาแฟครับ
สอนคั่วกาแฟ
ครับ
เมื่อ สามสิบ กว่าปีก่อน ชาวอิวเมียนเป็นชาวเขาที่อพยพมาจากทางภาคเหนือนะครับ แล้วก็หันมาปลูกกาแฟบนเขาในจังหวัดระนองเนี่ยแหละครับ แต่ความเป็นอยู่ของพวกเขาลำบากมากนะครับ เพราะว่าเมล็ดกาแฟดิบที่พวกเขาผลิตนั้นถูกกดราคาจากพ่อค้าคนกลาง จึงทำให้ไม่สามารถตั้งราคาขายเองได้ครับ แต่ก็ได้พี่ก้องนี่แหละครับ ที่แนะนำให้ชาวอิวเมียนนั้นหันมาผลิตกาแฟเกรดพรีเมียม เพื่อส่งเข้ากลุ่มวิสาหกิจชุมชน แล้วพี่เข้ามาปุ๊บพี่มาทำอะไรมาเปลี่ยนแปลงวิถีเขายังไงครับ
เอ่อผมยกเตายกกระทะมาที่นี่เลยเสร็จแล้วก็ผมถามทุกคนดื่มกาแฟไหมดื่มเอ่อทุกคนเคยตั้งราคาขายเองไหมไม่ทุกคนอยากจะดื่มกาแฟของตัวเองไหมเฮ้ยดื่มได้ด้วยเหรอผมก็คั่วกาแฟใช้เวลาไม่กี่นาทีโช
แบบที่ทำให้ผมดูที่บ้าน
ใช่ทุกคนก็เอ่อตกใจมากแล้วมันที่สำคัญมันอร่อย แล้วก็ทุกคนสามารถดื่มกาแฟของตัวเองได้
นี่ไงมาแล้วชาวอีชาวอีเมียนให้เขาเล่าเองดีกว่า
อ้าวอาเกา ได้สิได้สิ
อ่า เรียกพี่ก้องว่าไงฮะ
เรียกครูครับ
ครูทำไมเรียกครู
คืออิวเมียนเขามีความนับถือว่าถ้าใครก็แล้วแต่ที่ให้ความรู้เราโดยที่ไม่คิดมูลค่าต้องเรียกเขาว่าครู
แล้วเขามาสอนอะไรเราครับ
ท่านมาสอนให้เราคั่วว่าวิธีการมันก็ง่ายๆก็คือเราไม่มีอุปกรณ์ไม่กี่อย่างเราก็ทำ
เออเขามาสอนให้คั่วกาแฟ
เราก็เริ่มเริ่มเรียนรู้ชิมครั้งแรกทุกคนบอกเป็นเสียงเดียวกัน หอมอร่อย
เออทำไมไม่เคยทำกินกันเองมันทำไม่ได้เหรอเมื่อก่อน
คือไม่มีองค์ความรู้ไงก็คือคิดว่ามันต้อง
ไม่รู้ว่าทำยังไง
ครับ ที่คือไม่ไม่เคยกินกาแฟอร่อยอย่างเงี้ย
นี่นี่คือกาแฟที่ที่อยู่ในไร่เองเลยป่ะครับ
ครับครับครับ
ที่อยู่ที่นี่เลย
ครับ
อันนี้คือพรีเมียมป่ะ
ใช่อ่าคือก่อนหน้านี้นะไม่สวยขนาดนี้
ทำไมมันถึงสวยขึ้นทำยังไง
อ่ากาแฟจากไร่เดิมเราต้องทำอะไรบ้าง
เราคัด คัดแต่เม็ดแดงอย่างเดียวครับ
คือทีมนี้เขาจะถนัดทาง dry นะก็คือตากแห้งทางเมล็ดซึ่งโดยทั่วไปผมคิดว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ในภาคใต้ไม่มีใครทำแบบนี้เราจะส่งอุตสาหกรรมกันมากกว่า
แล้วทำไมถึงเชื่อพี่ก้อง
คืออย่างที่เราให้ฟังเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาก็คือเราชิมกาแฟที่พี่ครูก้องชงให้กินครั้งแรกลิ้มรสแล้วอืมมันอร่อยหอมแล้ว เราก็ต้องทีนี้เราก็มาคิดว่าถ้าเขาทำได้อร่อยอย่างนี้เราเราลองทำตามที่เขาแนะนำ
แล้วพอทำไปแล้วรายได้ดีขึ้นไหมครับ
อืมก็ดีดีกว่าท้องตลาดทั่วๆไปครับคือเราก็กำหนดราคากันได้ไงขายให้ครูก้อง โลละเก้าสิบบาท คือ
โอ้
เราขายตลาดทั่วๆไปก็ประมาณ
หกสิบเดี๋ยวจะถูกลงทุกวันกันอยู่แล้ว
เออ
ครับ
เออ อ่ะอย่างนี้อะไรนี่อะไรเออ
อันนี้คือดอกกาแฟ
ดอกกาแฟตากแห้ง
มันเป็นดอกของกาแฟโรบัสต้าหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยมันจะออกดอกหลักๆแค่ครั้งเดียวนะแล้วก็มันจะหอมไปทั้งหุบเขาแล้วมันจะขาวพวงใหญ่มากหอมมากเพื่อจะล่อผึ้งมาผสมเกสรและดอกมันบานเต็มที่แค่สองวันดังนั้นเรามีเวลาการเก็บที่สั้นมากๆเราได้แค่วันเดียวของปีผมให้สถาบันชาแม่ฟ้าหลวงเป็นเป็นเป็นคนวิจัยนะครับหนึ่งมันจะได้ความหวานจากฟรุกโตสแล้วก็ที่สำคัญมันไม่มีแทนนินเนี่ยมันไม่มีความฝาดมัน
ไม่พี่กำลังจะบอกว่าพี่เอาดอกมันมาทำเป็นชา
ครับนี่คือมาทำเป็นชาครับนี่ถ้าเป็นประเภท
อ๋อ
blossom หรือชาดอกไม้นะฮะนี่คือดอกไม้ชั้นสูงนะครับหมายถึงว่า high-end ของมันแหละครับฮะ
อืม อ๋อนี่กำลังจะมาแปรรูปเป็นสินค้าอย่างอื่นต่อยอด
ใช่เรามาไปทำ ครับ
ฟังดูเรื่องราวชีวิตของพี่มันมันก็แปลกๆเหมือนกันที่วันหนึ่งได้มาเกี่ยวข้องกับกาแฟนะ
อ่าจากจากฮิปปี้มาเป็นเกษตรอินดี้ลองคิดดูชีวิตผมเปลี่ยนพลิกผันขนาดไหน
อ่ะ อ่า
กาแฟนะฮะผมเริ่มจากการบังเอิญแต่ผมมามองแล้ว scope มันใหญ่มากคือพวกเราไม่สามารถจะต่อสู้กับไอ้ตลาดการค้าเสรีในประเภทงานอุตสาหกรรมได้แล้วล่ะเพราะว่าปริมาณของเราแพ้เขาแม้กระทั่งราคาอะไรก็ตามพวกเราจะหันมาทำงานคุณภาพกันหมดละซึ่งเป็นตลาดทางเลือกและพวกเราก็สามารถมี Product เองมีสินค้าเองผมเคยส่งกาแฟของผมนะครับของกลุ่มผมอีกกลุ่มหนึ่งนะฮะส่งเข้าประกวดในงานกาแฟพิเศษไทยแล้วเราก็ได้รับรางวัลกาแฟโรบัสต้าที่ยอดเยี่ยมที่สุดของประเทศไทยกลับมาและทีนี้ปรากฏว่าเราได้รับคำสั่งซื้อและคำสนใจจากต่างชาติโดยเฉพาะร้านกาแฟพิเศษหรือโรงคั่วพิเศษเราอาจจะทำธุรกิจกาแฟที่ต่างจากหลายๆหลายๆกลุ่มหลายๆที่ที่ว่ามักจะอุบเป็นความลับหรือว่าจะเก็บไอ้เทคนิคเทคโนโลยีอะไรก็ตามแต่ของพวกเราควรจะเป็น Public ควรจะเป็นสาธารณะผมจะให้กลุ่มของผมที่ได้ รางวัลยอดเยี่ยมปีนี้เราจะไปสอนหมดทุกคนเลยให้ทำออกมา process เหมือนกันเหมือนกันเหมือนกัน
ก็ไม่จำเป็นต้องเป็นแบรนด์ก้องคอฟฟี่ใช่ไหม
เอ่อไม่จำเป็นเอ่อผมแค่ชื่อก้องจริงๆแล้วผมไม่ใช่เจ้าของทุกคนเป็นหุ้นส่วนของผมอยู่แล้วและทุกคนแบ่งเงินค่าหุ้นตรงไหนก็ได้ค่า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 ทำเมล็ดกาแฟถ้าเช่นถ้าอาเกาทำได้สองร้อยกิโลอาเกาก็ได้เงินสองร้อยกิโลบางคนทำได้สองตันก็ตังไปสองตันบางคนทำได้สี่ตันเอาไปสี่ตันเห็นไหมทุกคนแข่งกับตัวเองตามพระราชดำรัสหลวงที่ผมเคยบอกไว้เสมอว่าเราแยกกันแล้วเรามารวมกันผมอาจจะเก่งเรื่องการจัดการแปรรูปและตลาดแล้วก็ถ่ายทอดองค์ความรู้ให้สาธารณะแต่พวกเขาเป็นมืออาชีพในการปลูกมา สามถึงสี่สิบ ปีแล้วต่อไปตลาดก็ต้องการมากขึ้นแล้วก็มากขึ้นตอนจบผมต้องการความ stable ของชีวิตของพวกเขาอย่างน้อยเราจะไม่ไปผูกพันกับราคาตลาด commercial อีกต่อไป
หมดเวลาของ Perspective ในคืนนี้แล้วล่ะครับ ก็อย่าลืมอัปเดตความเคลื่อนไหวของเราได้นะครับ ผ่านทาง Facebook YouTube แล้วก็ Instagram ของ Perspective ที วี รวมถึงติดต่อสื่อสารกับเจ้าหน้าที่ของเราได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงผ่านทาง ไลน์ ไอ ดี at perspective ที วี ล่ะครับ ก่อนจะจากกันไปมีอะไรอยากจะ
อ๋อ
เป็นของฝากให้คุณผู้ชมไหมครับ
เอ่อได้ครับผมอยากจะมอบชาดอกกาแฟนะครับให้สำหรับผู้ที่โชคดีจำนวนสิบ สิบท่านนะครับ
สำหรับท่านที่สนใจนะครับ สามารถติดตามรายละเอียดและกติกาเพิ่มเติมได้ ผ่านทาง Facebook Fanpage ของ Perspective ที วี ครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ อย่าลืมนำเรื่องราวและแง่มุมดีๆ ที่ได้จากคืนนี้ไปปรับใช้มองชีวิตกันให้ลึกมากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วชีวิตของคุณในวันพรุ่งนี้
จะ
จะเปลี่ยนไปไปแล้วครับ
เปลี่ยนไป
สวัสดีครับ บ๊ายบาย เราจะพาคุณผู้ชมมาออกกำลังกายกับแขกรับเชิญของเรา ซึ่งเคยเป็นนักร้อง ปัจจุบันเป็นอาจารย์สอนในมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงแห่งหนึ่งของประเทศและนักไตรกีฬาที่ได้รางวัลมาแล้วเยอะแยะมากมาย
มันก็เริ่มมาจากการที่เราสนใจวิ่งเนี่ยครับจากวิ่งครึ่งชั่วโมงผมก็มาวิ่ง
ฮาฟมาราธอนฟูเลย
ฟูลมาราธอนเลย ฟูลมาราธอนเลย ตอนนั้นเนี่ยเรียนปริญญาเอกอยู่ที่อเมริกาแล้วทำวิทยานิพนธ์ไม่จบสักทีผมเนี่ยปิดตัวเองอยู่ในห้องอ่ะสามเดือนนั่งมองแสงที่มันลอดออกมาจากประตูเวลาคนเดินผ่านก็ภาวนาว่าอย่ามาเคาะประตูบ้านเราอย่าให้มันมาเป็นเพื่อนเราผมไม่อยากเจอผมก็อยากให้มันผ่านไป